สวัสดีค่ะ วันนี้รายการประสบการณ์ปีศาจก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับบทสวดไล่ภูตผีปีศาจที่พระพุทธเจ้าเป็นคนที่ประทานให้ตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะคะ ซึ่งบทสวดนี้ก็ไม่ใช่เล่นๆเลย แม้กระทั่งในช่วงปี สองห้าหกหนึ่ง เคส เด็กหมูป่านะคะที่ติดอยู่ในถ้ำขุนน้ำนางนอน พระสังฆราชก็ ทรงมีพระบัญชาให้วัดทั่วประเทศเนี่ยสวดบทสวดนี้ด้วยนะคะ เพื่อ เพื่อเรียกว่าไล่ ไล่ภูตผีปีศาจหรือสิ่งไม่ดีที่ขังเด็กไว้ในถ้ำออกไปนะคะ อะไรแบบนี้ บทสวดตัวนี้มันก็มีชื่อว่า กรณียเมตตสูตร เป็นบทสวดที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยพุทธกาลเลยนะคะ ก็คือว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้สอนกรรมฐานพระภิกษุตั้งห้าร้อยรูปนะคะในป่าแล้วก็บอกให้ทุกคนเนี่ยไปนั่งกรรมฐานกันตามใต้ต้นไม้ต่างๆในป่า แต่ว่าปรากฏว่า พระห้าร้อยรูปไปนั่งกรรมฐานในป่าเนี่ย สร้างความรำคาญให้กับรุกขเทวดา ที่สิงสู่อยู่ในต้นไม้ต่างๆในป่านะคะ รู้สึกว่ามีพระมารบกวนก็เลยไม่ชอบเท่าไหร่ เลยปลอมตัวเป็นผีบ้าง ทำกลิ่นเหม็นมั่ง ร้องโหยหวนบ้างนะคะ เพื่อไม่ให้พระเนี่ยมีสมาธิให้พระแตกกระเจิงไปนะคะ ซึ่งก็คือได้ผลค่ะ พระก็กระเจิงเลยนะคะ เพราะว่าเจอผีหลอก แล้วก็วิ่งกลับไปหาพระพุทธเจ้าว่าไม่ไหว นั่งสมาธิไม่ไหวนะจ๊ะ เจอผีหลอกค่ะ พระพุทธเจ้าก็เลย เห็นแล้วว่ามันเกิดจาก รุกขเทวดาไม่ค่อยโอเคกับการที่มีมีพระไปนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ ก็เลยได้ตรัสพระคาถากรณียเมตตาสูตร ให้พระภิกษุกลับไป เจริญกรรมฐานที่ใต้ต้นไม้เหมือนเดิม แล้วก็สวดคาถานี้ด้วยนะคะ เพื่อ อ่า เรียกว่าถ้าแปลเป็นไทยก็คือ แปลเป็นไทยคร่าวๆก็ได้ความว่า เอ่อ บทสวดนี้เป็นการนำเสนอว่าพระภิกษุที่กำลังไปนั่งกรรมฐานอยู่ใต้ต้นไม้ต่างๆเนี่ย เป็นผู้ที่ต้องการแสวงหาความสงบความหลุดพ้น ขอให้สัตว์ต่างๆ อันนี้หมายถึงภูตผีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเห็นตัวมีเห็นตัวหรือไม่เห็นตัว มีชีวิตหรือไม่มีชีวิต เป็นตัวเป็นตนหรือ ไม่เป็นตัวเป็นตน อย่าได้อาฆาต อย่าได้รังแกกัน อย่าได้โกรธแค้นให้มีความเมตตาต่อกันนะคะ เหมือนกับว่าจะพูดให้ทางเทวดาเนี่ยได้ยินว่าเออ พระที่เขามานั่งสมาธิเนี่ยเขาก็มาหาความสงบนะคะ ให้โปรดเมตตา ให้พวกนี้ด้วยอย่างนี้ ซึ่งก็คือได้ผลค่ะ ในที่สุดก็คือ พระห้าร้อยรูปก็สามารถจะนั่งกรรมฐานได้อย่างสงบ แล้วก็คาถานี้ก็ยัง อยู่มายาวนานจนถึง ส พันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนะคะ นี่จนป่านนี้เราก็ยังมีคาถานี้อยู่ สำหรับท่านใดที่สนใจคาถานี้เดี๋ยวจะแปะไว้ตรงคำอธิบายด้านล่างนะคะ เผื่อไว้สำหรับกรณีที่ท่านไปเที่ยวที่ไหนที่น่ากลัวหรือพักโรงแรมผีหรือว่าอยู่บ้านคนเดียวกลัวก็นำมาสวดได้เลยค่ะ รับประกันคุณภาพนะคะ จากพระพุทธเจ้าเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ